สวัสดีครับผู้ชม วันนี้ผมจะมานำเสนอ วันนี้ช่องปลูกไม้มงคลเสริมโชคลาภก็เปลี่ยนมานำเสนอสมุนไพรบ้างครับนะเป็นบุญสบายที่เป็นสมุนไพรที่กำลังฮิตฮอตเลยตอนนี้ครับขิงครับ แต่ก่อนกิโลหนึ่งก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทครับ ตอนนี้กิโลนึงขึ้นมาประมาณสองร้อยกว่าครับนะ สรรพคุณที่ท่านอาจจะยังไม่เคยรู้ก็ได้ครับนะ ผมก็จะมานำเสนอหาสิ่งที่ดีๆมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับรู้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมา มานำเสนอสมุนไพรของไทยแล้วครับ ชื่อว่าขิงนะครับขิงเลยคำเดียวสั้นๆนะฮะ ชื่อเป็นสามัญก็กินเกอร์นะครับ ชื่อภาษาท้องถิ่นก็คือแถวจันทบุรีก็จะเรียกขิงแดง คลิงแถลงนะ แถวภาคกลางก็จะเรียกขิงบ้านขิงแคะ ขิงป่า ขิงเขาขิงดอกเดียวครับแถวเชียงใหม่ก็จะเรียกขิงเผือกเนี่ย กะเหรี่ยงและแม่ฮ่องสอนก็จะเรียกสะแอครับ และแต่ละท้องถิ่นนะครับว่าจะเรียกมันแบบไหน สมุนไพรขิงเนี่ยสรรพคุณที่เรายังไม่รู้นี่มีเยอะแยะมากมายเลยนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ท่านฟังนะ ลักษณะทางพฤกษาศาสตร์ของขิงเนี่ย เป็นพืชล้มลุกที่มีเง่าเง่าหรือหัวนี่ครับภาคกลางเราก็เรียกหัวนะ เง่าหรือหัวอยู่ใต้ดินสูงประมาณหนึ่งเมตร ใบรูป พายกาบใบยาวหุ้มลำต้นนะครับเป็นเป็นใบยาวเป็นกาบลงไปหุ้มหุ้มหน่อหุ้มลำต้นมานะครับ ตั้งแต่ออกจากเง่าหรือใต้ดินขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นตรงนี้ห่อหุ้ม ลำต้นตรงโคนต้นอยู่นะครับ ลักษณะที่โยมปลูกไว้เนี่ยปลูกไว้เพื่ออะไรครับขา ขิงปลูกไว้เพื่อปรุงอาหารครับ ขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อ เปลือกนอกจะสีน้ำตาลอมเหลืองครับเปลือกในจะสีนวลมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว เป็นพืชใบเดี่ยวครับเรียงสลับกัน รูปขอบขนาน แถมใบใบคล้ายๆหอกฮะใบยาวคล้ายๆหอก กว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เซนติเมตรยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรครับ ส่วนดอกหรือว่าช่อเนี่ยจะแทงออกจาก จากหัวมันเลยครับเรียกหัวดีกว่านะเรียกเงาอาจจะงงๆอยู่นะ กลีบดอกสีเหลืองครับ แกมเขียวครับ ใบประดับสีเขียวอ่อนนะ ขิงเนี่ยเป็นพืช เป็นเหมือนเหมือนกับเป็นพืชไร่นะครับ เพราะชาวไร่ชาวสวนก็จะปลูกกันเป็นเป็นไร่เลยครับนะเป็นพืชล้มลุกครับลำต้นมีลำต้นใต้ดินเรียกว่าเง่าหรือหัวหรือว่าแง่ง การเจริญเติบโตก็ขยายเป็นกอแบบข่าตะไคร้อะไรพวกนี้ ลำต้นแท้เนี่ยแท้ๆนี่มีลักษณะเป็นข้อๆแข็งๆมีสีขาวหรือสีเหลืองอ่อนครับ จะแตก แขนงไปกับพื้นครับ ขิงเนี่ยจะมีแง่เล็กๆแตกแขนงไป ครับเป็นปุ่มๆแตกไปเรื่อย นะ ลักษณะของการแตกแขนงก็เป็นแบบนิ้วมือครับเป็นปุ่มๆโผล่ขึ้นมาเป็นแง่งออกไปเนี่ยแตกเป็นแง่งย่อยๆต่อๆกันไป นะ หรือลำต้นใต้ดินเนี่ยก็สามารถที่จะดำรงอยู่ได้หลายปีถึงจะทนทนสภาพแห้งแล้งได้ครับ ต้นลำต้นเนี่ยอาจจะเหี่ยวเฉาไปแล้วครับแต่ หัวหรือเง่าเนี่ยก็ยังอยู่ครับพอฝนตกลงมาก็ขึ้นมาอีกได้ครับนะ สรรพคุณเนี่ยก็คือว่าใบเนี่ยเป็นใบเดี่ยวรูปหอกเกี้ยงๆยาวประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เซนติเมตร กว้างประมาณ หนึ่งจุดแปดถึงสาม เซนติเมตรครับ ใบออกเรียงสลับกันเป็นสองแถว ใบใบสอบเรียวแหลวแหลม โคนใบ สอบแคบๆนะนะ และจะเป็นกาบพุ่มลำต้นเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพนี้เลยครับ ส่วนลำต้นที่เหนือดินเนี่ยเป็นลำต้นกาบใบซ้อนทับกันหลายๆชั้นอยู่บนแง่งของขิง ลำต้นมีความสูงประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรนะครับ ส่วนดอกเนี่ย ช่อเนี่ยจะแทงออกจากเง่าเลยจากหัวเลยนะ กลีบดอกสีเหลือง แกมเขียว ประดับใบเนี่ยประดับด้วยสีเขียวอ่อนครับ การปลูกและการดูแลรักษาก็ไม่ยากครับ ขิงชอบดินร่วนซุย มีการระบายน้ำดี ควรเป็นดินร่วนปนทรายครับนะขิงจะชอบแบบนี้เพราะมันมันต้องเลื้อยเลื้อยหัวหรือหน่อมันอยู่ไปใต้ดินตลอดเวลาการแตกขึ้นมา หรือว่าเป็นดินเหนียวปนทรายก็ได้ครับที่มันแบบ ร่วนๆหน่อยครับมีความอุดมสมบูรณ์สูงเนี่ยครับมันก็จะมีการเจริญเติบโตได้ดี การปลูกขิง ใช้เหง้าหรือหัวพันธุ์ จากขิงแก่เนี่ยต้องต้องเลือกขิงที่มันหัวแก่ๆนะครับที่จะเอามาขยายพันธุ์เนี่ยอายุอย่างน้อยต้อง สิบถึงสิบสอง เดือนครับ เอามาผึ่งลมให้แห้งครับนะ แล้วก็มาหัดเป็นท่อนๆท่อนๆนะครับแล้วก็ไปไปปลูกในกระถางก็ได้ในดินก็ได้ครับ ถามว่าประโยชน์ของขิงเนี่ยประโยชน์จริงๆคืออะไรนะตอนนี้ก็คือกินกันมากเลยครับตอนนี้แพงมากนะ ขิงนี่จัดเป็นยาอายุวัฒนะชั้นยอด มีสารต้านอนุมูลอิสระเป็นจำนวนมากช่วยชะลอความแก่ ช่วยชะลอริ้วรอยได้ มีส่วนผสม มีส่วนผสม แล้วก็มีส่วนช่วยในการต่อต้านการเกิดโรคมะเร็ง ต่อต้านการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ ช่วยลดผลข้างเคียงจากสารเคมี ดังนั้นเราควรรับประทานขิงเนี่ยควบคู่ไปกับการ ดูแลสุขภาพก็จะเป็นผลดีมากนะ ขิงมีฤทธิ์มีฤทธิ์อุ่นๆนะ ช่วยให้ร่างกายเราอบอุ่น ช่วยในการขับเหงื่อได้ครับ ไขมันในเส้นเลือดก็ได้นะครับนะ เพราะมันร้อนนะออกร้อนอุ่นๆนะ ช่วยแก้การร้อนใน โดยการใช้ลำต้น สดๆนำมาทุบให้แหลกประมาณหนึ่งกำมือแล้วก็ต้มน้ำดื่มดื่มได้ทั้งวันนะครับนะ ก็อยากให้ทุกท่านลองทำดูครับตอนนี้นะครับนะเห็นผลเลยครับ นะ ผมก็ขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนนะครับถ้าท่านมีข้อเสนอแนะติติงอะไรก็ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้ายังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ครับผมขอขอบคุณมากครับ